กำลังให้แมคโคร เกลี่ยพื้นที่ครับ เกลี่ยกองดินตรงนี้ ลงไปโน่นให้หมด เราลอกคลองขึ้นมา ลอกคลองขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นสระ ได้สระลูกหนึ่ง ได้สระลูกหนึ่ง นี่จะเป็นคันดิน กำลังเกลี่ย เกลี่ยพื้นที่ใหม่ จะให้มันไปจดกับพื้นที่เก่าที่ถมไว้สีขาวๆโน่นนะ ที่ถมไว้สีขาวๆโน่น จะให้มันเป็นแนวเดียวกัน การดิน ที่ถมไว้เก่านั่นทรุด ตรงโน้นว่าจะเป็น ชาวบ้านมาลง เอาบ้านนอกดาวมาลง ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเป็น นอกดาวหรือว่าจะเป็น อะไรยังไง พื้นที่ตรงนี้ก็จะปลูกพวกพืชผักสวนครัว ไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็น มันเทศ ถั่วลิสง ต้นไม้ต่างๆอะไรก็ตามแต่ที่กินได้ครับ ฟักแฟงแตงกวาก็จะปลูกให้หมดเลย แต่ดินไม่รู้มันจะได้ไหม แต่ว่าโชเฟอร์ แมคโครเขาบอกว่าดินดี ดินดี ดินอย่างเงี้ยปลูกอะไรก็งามเขาว่างั้นนะ เขาโกหกเราเปล่าไม่รู้ <laughs> กำลังให้เกลี่ยพื้นที่อยู่ ให้เกลี่ยให้เต็ม ให้เกลี่ยให้เต็มตรงนั้นแหละ เมื่อก่อนนี่มันเป็นที่ ตรงนี้จะลุ่มน้ำมันจะขังนิดหนึ่ง ผมบอกต้นไม้อะไรมาปลูกก็ตายซะเกลี้ยงเลย เอาต้นไม้อะไรมาปลูกก็ตายซะเกลี้ยงเลยไม่รู้มันเป็นอะไร ดูครับดูต้นไม้ที่เราไม่ได้ปลูกสิ งามงาม แต่ต้นที่เราปลูกไว้กินนะ อืมทนุถนอมยังไงก็ ก็ตาย เนี่ยธรรมชาติมันให้มาแบบนี้ ธรรมชาติเขาก็อยู่ธรรมชาติของเก่าเขาแล้วแหละ แต่เราก็อยากมาทำให้มันดีอะ ในเมื่อว่ามันเป็นพื้นที่เราแล้ว เป็นพื้นที่เราแล้วเราก็ต้องทำให้มันดี ตอนที่ยังมีแรงอยากทำอะไรก็ทำนะ ถ้าหมดแรงแล้วก็จบ ตอนนี้ยังมีแรงอยู่นิดนึง ก็ต้องลองดูนะครับ ลองดู แต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาลงบ้างจะลงทุเรียนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ลงทุเรียนทุเรียนไว้สัก สี่ห้าต้น จะลองทุกพืช จะลองทุกต้นไม้ เงาะทุเรียนลำไย มะยงชิด จะปลูกทุกอย่างครับ เราจะลองดินดูว่า ต้นไม้ชนิดไหนมันชอบดินแถวนี้ เนี่ยดินแถวนี้เราไม่รู้ว่าต้นไม้ชนิดไหนมันชอบจะลงทุกต้นถ้าต้นไหนที่มันรอด แล้วมันงาม ก็แสดงว่า พื้นที่ตรงนี้ มันต้องการต้นไม้แบบนั้น แล้วต้นไม้แบบนั้นก็ต้องการพื้นที่แบบนี้ แต่ถ้าต้นไหนที่ปลูกไว้แล้วไม่งามไม่โตหรือตาย ก็แสดงว่า ต้นไม้ชนิดนั้นๆมันไม่ชอบ ดินแถวนี้ อ่าเราก็จะไม่ต้องเอาต้นไม้นั้นมาปลูก เราก็จะหาต้นไม้ในที่มัน ที่มันปลูกแล้วมันมันไม่ตายอ่ะมันงามอ่ะ นั่นแหละจะมาปลูกมันส่วนมาก เนี่ยก็เรียกว่าทดลองดิน แกล้งดินซะหน่อยหนึ่ง ให้เขาแกล้งต้น ต้นไม้ด้วย นะครับ อ่ะรอดูต่อไปครับว่าจะปลูกอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ ได้ช่วยแนะนำหน่อยว่าจะทำยังไงนะครับปลูกอะไรดี ปลูกยังไง ไอ้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องเกษตร เห็นเขาทำก็อยากทำเหมือนเขา เราปลูกไว้กินครับเราไม่ได้ปลูกว่าขายหรอก แต่ถ้ามันเหลือแต่ถ้ามันได้ผลมากก็ ก็ไม่แน่อาจจะ ทำเป็นอาชีพเลยก็ได้เนี่ยที่ตรงนี้มันเป็นที่ตั้งห้าไร่อะ เป็นที่โฉนดนะครับที่โฉนดคุดแดง อยู่เนี่ยเป็นที่โฉนดคุดแดง ทางโน้นก็เป็นวิวภูเขา แต่โน้นก็เป็นวิวภูเขาไปหมดแล้ว ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ หน้าฝน หน้าหนาว แต่หน้าร้อนหน้าแล้ง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่เคยมาก็ ร้อน ร้อนเหมือนกันนะครับร้อนเหมือนกัน อ้าวครับขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณจริงๆครับ